你好สวัสดีค่ะ你好吗สบายดีไหมคะ很高兴认识你ยินดีที่ได้รู้จักค่ะ
B P M F，爸爸陪妈妈放风筝。
พบกับรายการภาษาจีนพาเพลิน ที่จะพาคุณเรียนรู้อย่างสนุก มีความสุขไปกับโลกแห่งภาษาจีน ที่ห้องเรียน RTI
口渴了要喝水，机器洗，鸡蛋奇异果西瓜。
ถ้าพร้อมแล้วไปเข้าห้องเรียนกันเถอะ各位同学大家好สวัสดีค่ะคุณผู้ฟัง RTI ที่รักและเคารพทุกท่านนะคะขอต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียน RTI กับดิฉันเจนเจนเหล่าชื่อค่ะคาบเรียนในวันนี้นะคะเราจะเข้าสู่บทที่ 9 ค่ะซื้อตั๋วรถไฟ第九课买火车票เดี๋ยวเราไปฟังบทสนทนากันเลยค่ะ第九课买火车票。
我要去台北，请问下一班火车什么时候开？
15分钟后有一班车，10点30分开。
一张票多少钱？
您要来回票还是单程票？
我要单程票，多少钱？
90元，这是您的车票。
在哪儿上车呢？
就在那边，您的左边。买火车票ซื้อตั๋วรถไฟนะคะ买ซื้อ火车票ตั๋วรถไฟค่ะเรามาดูความหมายในบทสนทนานี้นะคะประโยคแรกค่ะ我要去台北请问下一班火车什么时候开ฉันจะไปไทเปอยากทราบว่ารถไฟขบวนต่อไปออกเมื่อไหร่我要去台北ค่ะฉันจะไปไทเปนะคะหรือว่าถ้าเราจะไปที่อื่น我要去แล้วก็บอกสถานที่ที่เราจะไปนะคะ我要去台中ฉันจะไปไถจง我要去台南ฉันจะไปไถหนาน请问อยากทราบว่าขอถามหน่อยค่ะ下一班火车下一班火车นะคะ火车คือรถไฟค่ะ下一班ก็คือรถไฟขบวนต่อไปนะคะ什么时候开什么时候开ออกเมื่อไหร่ค่ะรถไฟขบวนต่อไปเนี่ย什么时候开จะออกเมื่อไหร่นะคะ15分钟后有一班车อีก15นาทีมีรถไฟ1ขบวนค่ะ15分钟เท่าไหร่คะกี่นาที15นาทีค่ะอีก15นาทีนะคะมีรถไฟ1ขบวนค่ะ10点30分开10点30分เวลากี่โมงคะ10点10โมง30นาทีนะคะออกรถค่ะ10点30分开ออกรถเวลา 10:30 นาทีค่ะ一张票多少钱ตั๋วราคาใบละเท่าไหร่一张票ตั๋วใบหนึ่งนะคะ一张票票แปลว่าตั๋วเนาะ一张票多少钱ราคาเท่าไหร่多少ก็คือเท่าไหร่นะคะส่วน钱เนี่ยก็คือเงินเนี่ยเป็นจำนวนเงินเท่าไหร่แล้วก็พนักงานก็เลยถามว่า您要来回票还是单程票คุณต้องการตั๋วไปกลับหรือว่าตั๋วเที่ยวเดียว来回票นะคะตั๋วไปกลับค่ะ来ก็คือมานะคะหวยก็คือกลับไปเนาะ来回票ตั๋วไปกลับ单程票หรือว่าตั๋วเที่ยวเดียวค่ะแล้วคุณผู้ชายนะคะก็ตอบว่า我要单程票เขาต้องการตั๋วแบบไหนคะ单程票ตั๋วเที่ยวเดียวนะคะ我要คือฉันต้องการ单程票ฉันต้องการตั๋วเที่ยวเดียว多少钱ราคาเท่าไหร่ครับพนักงานก็ตอบว่า90元90เหรียญ90 90เหรียญนะคะ这是您的车票นี่คือตั๋วของคุณ这是นี่คือนะคะ这是นี่คือ您的车票ตั๋วของคุณค่ะ车票ตั๋วนะคะ您的ของคุณค่ะ在哪上车呢ขึ้นรถที่ไหน在哪上车呢ขึ้นรถที่ไหนหรือว่าเราจะพูดว่า在哪里上车呢ก็ได้นะคะ哪里ที่ไหน上车ขึ้นรถที่ไหน就在那边您的左边อยู่ตรงนั้นค่ะทางซ้ายมือของคุณ就在那边อยู่ตรงนั้นแหละอยู่ตรงนั้นนะคะ那边ก็คือตรงนั้น您的左边ทางซ้ายมือของคุณ左边ทางซ้ายนะคะ您的左边ก็คือทางซ้ายมือของคุณ就在那边ตรงนั้นนั่นแหละ ช่วงนี้นะคะเราเข้าสู่ช่วงเรียนคำศัพท์ค่ะเดี๋ยวเรามาทบทวนคำศัพท์ที่เราเรียนกันไปในบทสนทนานี้กันนะคะคำแรกนะคะคำว่าใหม่ ใหม่ที่แปลว่าซื้อนะคะใหม่ซื้อค่ะ你要买什么เธอจะซื้ออะไร你要买什么เธอจะซื้ออะไรนะคะ要买什么จะซื้ออะไร我要买东西ฉันจะซื้อของ我要买东西ฉันจะซื้อของนะคะ东西ก็คือซื้อของนั่นแหละของอะไรก็ได้东西นะคะซื้อของ我要买水果ฉันจะซื้อผลไม้ค่ะ水果ผลไม้我要买饮料ฉันจะซื้อเครื่องดื่มค่ะ饮料เครื่องดื่มนะคะ我要买饮料ฉันจะซื้อเครื่องดื่มแล้วในบทเรียนนี้ซื้ออะไรคะ买火车票ซื้อตั๋วรถไฟค่ะ买火车票ซื้อตั๋วรถไฟคำต่อไปค่ะคำว่า火车票นะคะตั๋วรถไฟ火车รถไฟค่ะ火车票ตั๋วรถไฟเพียวในที่นี้นะคะก็คือตั๋วนะคะนอกจากตั๋วรถไฟแล้วถ้าเป็นตั๋วเครื่องบินล่ะตั๋วเครื่องบินเครื่องบินเราเรียกว่า飞机飞机ถ้าตั๋วเครื่องบินเราจะเรียกว่า飞机票飞机票ค่ะแล้วถ้าเป็นตั๋วรถนะคะเราจะเรียกว่า车票ค่ะ车票นะคะตั๋วรถ车ก็คือรถนะคะตั๋วรถ我要买车票ฉันจะซื้อตั๋วรถค่ะนอกจากนี้นะคะในบทเรียนนี้ยังมีคำว่าตั๋วเที่ยวเดียวค่ะจำได้ไหมพูดว่าอะไร单程票ตั๋วเที่ยวเดียวนะคะตั้นเฉินคือเที่ยวเดียวค่ะเที่ยวเดียว แล้วถ้าเป็นตั๋วไปกลับหลายหวยเพียว ตั๋วไปกลับนะคะหลายหวยก็คือไปกลับค่ะหลายหวยเพียวตั๋วไปกลับนอกจากนี้นะคะในไต้หวันสมมุติว่าเราไปนั่งรถไฟความเร็วสูงนะคะที่เราเรียกว่าเกาเถี่ยเนี่ยมันจะมีการแบ่งตั๋วที่ระบุที่นั่งกับตั๋วที่ไม่ระบุที่นั่งนะคะสำหรับตั๋วที่ระบุที่นั่งเนี่ยเราเรียกว่า对号座票对号座นะคะเป็นระบุที่นั่งค่ะ对号座票ก็คือตั๋วที่ระบุที่นั่งนะคะแล้วถ้าเราจะซื้อตั๋วที่ไม่ระบุที่นั่งนะคะเราเรียกว่า自由座票ตั๋วไม่ระบุที่นั่งค่ะซึ่งถ้าเราซื้อตั๋วที่ไม่ระบุที่นั่งไปนั่งเกาเถี่ยนะคะเราก็จะต้องไปนั่งในโบกี้ที่เขากำหนดให้สำหรับคนที่ซื้อ自由座票เข้าไปนั่งนะคะโดยปกติเนี่ยมันก็จะอยู่ประมาณโบกี้ที่ ถึง 12 ค่ะ แต่ว่าถ้าเป็นช่วงวันหยุดยาวเนี่ยเขาก็จะเพิ่มมาเป็นโบกี้ที่ 8 ที่ 9 ด้วยนะคะ โดยความจริงแล้วเราก็สามารถถามเจ้าหน้าที่ได้นะคะว่าตั๋วไม่ระบุที่นั่งเนี่ยนั่งโบกี้ไหน请问自由坐票在哪一个车厢อยากทราบว่าตั๋วไม่ระบุที่นั่งต้องนั่งโบกี้ไหนคะ请问自由坐票要坐哪一个车厢อันนี้ก็จำไปได้นะคะวันหลังเราไปซื้อตั๋วรถไฟในไต้หวันเนี่ยก็จะได้สนทนากับเจ้าหน้าที่ได้ค่ะไปดูคำศัพท์ถัดไปนะคะคำว่า下一班火车下一班火车รถไฟขบวนต่อไปนะคะ火车ก็คือรถไฟนะคะ下一班ก็คือขบวนถัดไปนะคะขบวนถัดไปเนี่ย什么时候开ออกรถเมื่อไหร่什么时候开หรือว่าเราจะถามว่าออกกี่โมงก็ได้นะคะ几点开ออกกี่โมง几点กี่โมงนะคะคำศัพท์ถัดมานะคะคำว่า您的左边ทางซ้ายมือของคุณนะคะ您的左边ทางซ้ายมือของคุณแล้วถ้าจะบอกว่าทางขวามือล่ะคะทางขวามือของคุณ您的右边ทางขวามือของคุณ您的右边นะคะ右边คือขวามือค่ะ左边ซ้ายมือ右边ขวามือค่ะต่อไปเราไปดูรูปประโยคในบทเรียนนี้ค่ะซึ่งในบทเรียนนี้มีคำว่า多少多少แปลว่าเท่าไหร่นะคะ一张票多少钱ตั๋วหนึ่งใบเนี่ยราคาเท่าไหร่一张票ตั๋วหนึ่งใบนะคะ多少钱ราคาเท่าไหร่คะ这件衣服多少钱เสื้อตัวนี้ราคาเท่าไหร่这件衣服เสื้อตัวนี้นะคะ衣服คือเสื้อผ้าค่ะ这件ก็คือตัวเนี้ยตัวนี้这件衣服ราคาเท่าไหร่多少钱这张机票多少钱ตั๋วเครื่องบินใบนี้ราคาเท่าไหร่这张机票นะคะตั๋วเครื่องบินใบนี้ค่ะ机票ก็คือ飞机票ค่ะเราจะเรียกว่า机票ก็ได้นะคะที่แปลว่าตั๋วเครื่องบินค่ะ这张机票多少钱ตั๋วเครื่องบินใบนี้ราคาเท่าไหร่这栋房子多少钱บ้านหลังนี้ราคาเท่าไหร่这栋房子บ้านหลังนี้นะคะ房子ก็คือบ้านนะคะ这栋房子บ้านหลังนี้多少钱ราคาเท่าไหร่这间宿舍多少钱หอพักห้องนี้ราคาเท่าไหร่这间宿舍นะคะ宿舍คือหอพัก一个月多少钱ราคาเดือนละเท่าไหร่一个月นะคะ1เดือน多少钱ราคาเท่าไหร่ ช่วงนี้นะคะเรามาทำความรู้จักกับประเภทรถไฟในไต้หวันค่ะซึ่งประเภทรถไฟในไต้หวันนะคะก็จะแบ่งเป็น区间车区间车นะคะเป็นรถไฟที่วิ่งภายในเมืองค่ะเป็นรถไฟที่จอดทุกสถานีนะคะดังนั้นค่ะเมื่อเรานั่งรถไฟขบวน区间车นะคะเราก็จะสามารถติดบัตร Easy Card นะคะแล้วก็เข้าไปนั่งได้เลยค่ะเพราะว่ามันไม่ได้ระบุที่นั่งนะคะหรือว่าอีกประเภทหนึ่งนะคะคือรถไฟ区间快车快เนี่ยแปลว่าเร็วนะคะ区间快车เนี่ยก็จะเร็วกว่า区间车ขึ้นมานิดนึงคือบางป้ายเล็กๆอ่ะอาจจะไม่จอดละดังนั้นมันก็เลยจะเร็วกว่า区间车ค่ะต่อมานะคะเป็นจือกวางเฮารถไฟด่วนจือกวางเฮานะคะสำหรับจือกวางเฮานะคะก็เป็นรถไฟที่มีตัวรถเป็นสีส้มนะคะซึ่งความจริงแล้วรถไฟไต้หวันแต่ละขบวนเนี่ยมันก็จะแตกต่างกันนะถ้าใครสังเกตนะคะสำหรับจือกวางเฮาเนี่ยก็จะเร็วกว่า区间车ค่ะก็จะจอดในป้ายที่ใหญ่ขึ้นมานิดนึงค่ะในปัจจุบันนะคะจือกวางเฮาเนี่ยจะพบได้น้อยลงค่ะถัดมาค่ะคือรถไฟจื้อเฉียงเฮารถไฟด่วนจื้อเฉียงเฮานะคะก็เป็นรถไฟที่วิ่งระหว่างเมืองค่ะจะเป็นรถไฟด่วนที่จอดในเมืองใหญ่ๆหรือว่าสถานีใหญ่ๆเป็นหลักนะคะไปต่อกันอีก2ขบวนนะคะที่เราจะได้ยินบ่อยๆค่ะก็คือไท่หลู่เก๋อเฮากับผู่โยวหมาเฮานะคะรถไฟขบวนด่วนไท่หลู่เก๋อกับรถไฟด่วนผู่โยวหมาค่ะสำหรับ2ขบวนนี้นะคะก็จะวิ่งเร็วกว่าจื้อฉางเฮาแบบธรรมดานะคะเพราะว่า2ขบวนนี้ก็จะจอดในสถานีใหญ่ๆของเมืองเป็นหลักเพราะฉะนั้น2ขบวนนี้ก็จะเป็น2ขบวนที่วิ่งเร็วค่ะซึ่ง2ขบวนนี้นะคะเราจะพบได้บ่อยในภาคตะวันออกนะคะก็จะได้ยินบ่อยชื่อ2ขบวนนี้ค่ะสำหรับภาษาจีนพาเพลินในวันนี้ก็มาถึงช่วงท้ายของรายการแล้วอย่าลืมกลับไปลองไปฝึกท่องจำในประโยคที่เราสอนไปในบทสนทนานี้นะคะรับรองว่าได้ใช้อย่างแน่นอนค่ะวันนี้ลาไปก่อนแล้วสวัสดีค่ะ